มาแล้ว คุณผู้
มาแบบยิ่งใหญ่มากคุณเป้วันนี้
ใช่แล้วเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาสื่อสารกันไม่ได้ผ่านทางคำพูดนะคะ เราจะใช้ภาษากาย body language ซึ่งเป็นภาษาที่สามที่ดิฉันสามารถพูดได้
จริงเหรอคุณเป้ปกติในชีวิตประจำวันนี้ใช้ภาษากายในการโน้มน้าวจิตใจคนด้วยเหรอฮะ
ไม่โน้มน้าวค่ะ เรียกได้ว่าหลอกล่อดีกว่า
Oh my god!
โอ้โหตายแล้วผมโชคดีมากเลยที่เราคุยรายการวิทยุกันโดยไม่เห็นหน้าไม่เช่นนั้นผมหลงเสน่ห์คุณเป้หูปังหูปังแล้วแน่นอน
มีหน้าไม่ยอมมาจัดที่สตูด้วยกันเลยนะ ไหน วันนี้เนี่ยเรื่องของภาษากาย ที่คุณภูจะนำเสนอเนี่ยหมายถึงในเรื่องของการติดต่อธุรกิจ หรือว่าเป็นการสัมภาษณ์หรืออะไรอย่างนี้ หรือว่าเป็นภาษากายที่ใช้ยั่วยวนเหยื่อตามผับคะ
<laughs> ต้องบอกว่าใช้ได้ทุกสถานการณ์นะครับเหมือนมีดสวิชเหมือนมีดสวิช
อืม
ไหนมาก็ใช้อันนั้นได้เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อยากจะบอกหลายๆส่วนก่อนที่เราจะเริ่มไปดูกันในรายละเอียดนะฮะมีอยู่ 2-3 อย่างที่อยากจะเรียนให้ทุกท่านทราบก่อนนะครับอย่างแรกก็คืออย่างที่บอกว่าอันนี้เนี่ยแล้วแต่ว่าเราจะเลือกเอาอันไหนมาใช้ในสถานการณ์ไหนนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ทุกอันเนี่ยมันมีประโยชน์ของมันนะครับในแต่ละสถานการณ์ที่ต่างกัน
อืม
อันที่สองนะครับที่สำคัญกว่านั้นคือหลายคนเนี่ยนะฮะก็สงสัยว่ามันใช้ได้จริงหรือแล้วมันดูอะไรมันดูแปลกๆหรือเปล่ามันเป็นวิทยาศาสตร์จริงหรือเปล่าอันนี้ต้องบอกเลยว่าแล้วแต่อันนะครับภาษากายบางอันเนี่ยใช้ได้ไม่จริงอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะฮะเพราะว่าเรื่องของภาษากายมันก็เหมือนกับเรื่องของ NLP ที่เราเคยพูดกันไปแล้วคือว่ามันไม่ใช่วิทยาศาสตร์ที่เหมือนกับกฎของนิวตันคือ คุณปล่อยของของมันจะไม่ลอย <coughs> คือปล่อยแล้วมันต้องตกตลอดแต่ว่า
อืม
ศาสตร์ภาษากาย NLP เนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่อยู่ขึ้นอยู่กับความน่าจะเป็นนะครับอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นเราบอกว่าการกอดอกเนี่ยคือบางครั้งแปลว่าเขากำลังไม่ยอมรับสิ่งที่เราพูดหรือว่าเขากำลังมีความหยิ่งแต่มันอาจจะไม่จริงก็ได้เขาอาจจะหนาวก็ได้ถูกไหมฮะห้องมันหนาวก็เลยกอดอกอย่างผมเนี่ยเวลาคุยหลายครั้งผมก็กอดอกเพราะผม
ค่ะ
รู้สึกว่าบรรยากาศของห้องมันหนาวนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็อาจจะคิดว่าผมหยิ่งก็ได้ซึ่งเนี้ยอย่างที่บอกว่าการใช้ภาษากายเนี่ยมันต้องใช้ควบคู่กับสิ่งหนึ่งเสมอก็คือใช้ปัญญานะครับเราต้องใช้ปัญญาพิจารณาแต่ละสถานการณ์ไปด้วยนะครับไม่ใช่ว่าอันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่อะไรอย่างนี้นะครับอันนี้อยากให้จำไว้เป็นอันที่สองนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ส่วนอันที่สามก็คือเรื่องของsubconscious หรือว่าจิตใต้สำนึกนะครับหลายคนก็สงสัยว่าภาษากายเนี่ยมันมาจากไหนนะครับภาษากายเนี่ยหลายคนไม่ทราบที่มามันมาจากจริงๆแล้วจิตใต้สำนึกนะครับให้นึกภาพสมองของเราเนี่ยเป็นเหมือนกับภูเขาน้ำแข็งนะครับอันนี้ทุกคนคงเคยเห็นภาพมาแล้วภูเขาน้ำแข็งเนี่ยตรงยอดของมันเนี่ยจะมีอยู่ประมาณแค่
อืม
5% 10% แต่ว่าใต้ภูเขาน้ำแข็งเนี่ยคือพื้นที่จริงๆของมันประมาณ 95 ถึง 90% เนี่ยคือพื้นที่ที่เรามองไม่เห็นนะครับ
ค่ะ
นึกภาพว่าสมองหรือหน้าของเราเนี่ยเป็นแค่ 5-10% ส่วนอีก 90% ที่อยู่ข้างใต้ก็คือร่างกายของเรา มันจะออกมาทางจิตใต้สำนึกของเรา ซึ่งคือสมองส่วนในนั่นแหละฮะเราเรียกจิตว่าจิตใต้สำนึก ซึ่งมันจะคอยนะครับทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแปลงสารนะฮะมันจะคอยแปลงสารนะครับจากความคิดนะครับจากอารมณ์ของเราออกมาทางกายนะครับ
อืม
แล้วก็ในทางกลับกันด้วยว่าถ้าเราตั้งใจเปลี่ยนแปลงร่างกายเนี่ยมันก็จะทำให้ความคิดอารมณ์ของเราเนี่ยเปลี่ยนไปด้วยนะครับนั่นคือตัวที่3ที่อยากให้ทราบนะครับ
ค่ะ
ทีนี้มาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างที่เราควรรู้ที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับภาษากายนะครับถ้าสัปดาห์นี้ไม่พอไม่ต้องห่วงก็ไปต่อสัปดาห์หน้านะครับ
อืม
ผมแยกเป็น2ส่วนส่วนแรกเนี่ยมาดูกันก่อนว่าเราจะเปลี่ยนแปลงอารมณ์ความรู้สึกและความคิดของตัวเองนะครับด้วยการเปลี่ยนภาษากายได้ยังไงแล้วเดี๋ยวการอ่านภาษากายคนอื่นเนี่ยมันจะมาในชุดช่วงที่2หรือในสัปดาห์หน้านะครับ
ค่ะ
อันดับแรกครับคือสิ่งที่เรียกว่าการยิ้มนะครับเดี๋ยวต่อไปนี้นะฮะตั้งแต่ฟังในการฟังผมนะครับเรื่องพูดเรื่องภาษากายขอให้ทุกคนที่ฟังนะฮะรวมทั้งคุณเป้ด้วยนะฮะลองทำตามดูนะครับถ้าเกิดไม่ทำตามเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าอันนี้เนี่ยใช้ได้จริงกับเราหรือเปล่านะครับ
อืม
อันดับแรกครับขอให้ทุกคนที่ฟังอยู่ลองยิ้มครับอันนี้เรื่องจริงนะฮะถ้าไม่ยิ้มผมไม่พูดต่อนะลองยิ้มดูนะฮะยิ้มแบบไม่ต้องสนใจนะฮะว่ามันจะยิ้มแบบจริงใจหรือไม่จริงใจจากตาจากปากจากไม่ใช่จากตาหรือจากแก้มจากอะไรก็ยิ้มกันไปนะฮะยิ้มกันไปทีนี้เนี่ยสังเกตไหมครับว่าเราเนี่ยก็จะรู้สึกสบายใจขึ้นเล็กน้อยนะครับนี่คือสิ่งที่มีการทดลองมาแล้วสำหรับงานวิจัยทุกงานนะครับการยิ้มเนี่ยนะฮะมันไม่ได้แปลว่าเรา มาโทษทีฮะมันไม่ได้แปลว่าเราต้องมีความสุขถึงจะยิ้มอย่างเดียวแต่นักวิทยาศาสตร์พบเสมอว่าแค่เรายิ้มเนี่ยนะครับสมองก็จะหลั่งสารความสุขเช่นกันแม้เราจะยิ้มโดยไม่มีสาเหตุ ถามว่าเพราะอะไรเนื่องจากอันนี้สำคัญมากนะฮะอยากให้จำไว้เลยว่าสมองเนี่ยจะถามร่างกายเสมอนะครับว่าตอนนี้เธอกำลังรู้สึกยังไงนะครับผมจะพูดอีกทีนี้สำคัญมาก
อืม ค่ะ
สมองจะถามร่างกายเสมอว่าตอนนี้เธอรู้สึกยังไงอยู่
อืม
ถ้าเกิดเราทำหน้าบึ้งตอนนี้เลยนะครับเอาลองดูผมบอกแล้วฟังผมครั้งนี้ต้องทำตามเยอะๆลองขมวดคิ้วดูนะครับคุณปูเป้ลองดูขมวดคิ้วขมวดคิ้วแบบ เป็นไงฮะรู้สึกไงฮะ
รู้สึกตาจิกขึ้นมาเลย
<laughs> นะฮะเอาละนะครับคุณผู้ฟังถ้าเกิดลองขมวดคิ้วก็อาจจะรู้สึกนะฮะตาจิกแบบคุณเป้หรือว่าอาจจะรู้สึกหงุดหงิดนะครับแล้วก็ไม่สบายใจไม่อยากขมวดนานนะครับเอาอย่าไปขมวดนานนะฮะเอาคิ้วออกได้นะครับแล้วก็อาจจะยิ้มแทนนะครับอันนี้ก็เช่นกันนักวิทยาศาสตร์เขาก็พบว่าการที่เราเนี่ยทำหน้าโกรธหรือขมวดคิ้วนะครับนึกภาพนักแสดงที่แสดง ต้องแสดงอารมณ์โกรธบ่อยๆในหนังนะฮะ ความโกรธมันก็จะหลั่งออกมาไอสารอะดรีนาลีนนะครับมันก็จะหลั่งออกมาสารแห่งความโกรธแล้วก็คอร์ติซอลคือสารแห่งความเครียดก็จะหลั่งออกมาเวลาเราอยู่ในสภาพนะครับร่างกายและหน้าตาของเราอยู่ในสภาพการโกรธและความเครียดเช่นกันนะครับรวมทั้งท่าทางด้วยมีผลยังไงนะครับก่อนที่เราจะไปช่วงที่2นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะมาพูดถึงท่าทางนะฮะว่าการที่ คนเราดีใจเอางี้นะฮะคุณเป้เคยเห็นเวลานักวิ่งเนี่ยวิ่งเข้าเส้นชัยไหมฮะท่าทางเขาเป็นยังไงเอ่ย
หน้าท่าทางเขาเหมือนตราของขนมกุลิโกะอะค่ะ
<laughs> ทำไมถึงได้มีมุกทุกมุกเลยเนี่ยฮะเวลา
ไม่ได้โม้ก็คุณนึกภาพตาขนมกุลิโกะนึกออกไหมคุณภูที่เป็นคนชูจักรแร้ขึ้นมาแล้วก็
เหมือน
yes ผ่านเส้นชัยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เหรอฮะนะฮะอันนี้ถูกต้องนะครับก็คุณผู้ฟังลองนึกดูนะฮะว่าเวลาคนวิ่งเข้าเส้นชัยเนี่ยเขาจะชูแขนขึ้นมานะครับนั่นแหละเหมือนตาขนมกุลิโกะนะฮะแล้วก็อาจจะยิ้มดีใจนะครับถามว่าทำไมนะครับเพราะว่าการที่เรามีความสุขและดีใจจำไว้ครับเราจะแสดงสองอย่างออกมาทางภาษากายหนึ่งครับเราจะมีร่างกายที่เปิดครับเราจะเปิดฮะก็คือพอดีทุกคนคงไม่เห็นภาพผมแต่นึกภาพตามนะฮะก็คือว่า
อืม
แขนสองข้างนะครับขาสองข้างแล้วก็หน้านะครับเราจะเปิดเราจะเชิดออกทุกอย่างมันจะเปิดเหมือนดอกไม้บานนะฮะจำไว้เหมือนดอกไม้บานเวลาคนเรามีความสุขจะเหมือนดอกไม้บานเหมือนเลยและสองนะครับนอกจากเปิดแล้วเราจะขยับนะครับเราจะมีการเคลื่อนไหวร่างกายที่มากกว่าปกติคุณจะไม่เห็นคนมีความสุขที่แบบนั่งนิ่งๆเหมือนปลาตายนะฮะหรือว่าเหมือนกับก้อนหินอะไรเงี้ยเราจะไม่เห็นแบบนั้น
ค่ะ อืม อืม
คนมีความสุขจะขยับและจะเปิดร่างกายนะครับ
ค่ะ
ก็ตรงข้ามกับคนมีความทุกข์นะครับคนมีความทุกข์เนี่ยจะห่อนะครับจะปิดสังเกตดูว่าคนมีความทุกข์จะทำไงฮะนั่งอยู่มุมห้องบ้างนั่งอยู่เฉยๆนะครับแล้วก็
อืม
กอดเข่านะครับแล้วก็ตัวจะห่อจะทำหลังคุ้มจะก้มหน้านะครับเห็นไหมฮะว่าเป็นการปิดนะครับจำไว้ว่าเศร้าคือปิดสุขคือเปิดนะครับแล้วก็เศร้าคือไม่ขยับอยู่นิ่งๆพยายามอยู่ให้ที่เดิมให้มากที่สุดแล้วก็ถ้ามีความสุขจะเป็นตรงกันข้ามครับถามว่าตรงนี้เนี่ยเราจะเอามาใช้ให้เรามีความสุขขึ้นได้ยังไงง่ายมากครับอยากมีความสุขแล้วครับทำร่างกายให้เปิดนะครับแล้วก็ขยับร่างกายแล้วสมองก็จะอ๋อเหรอเธอมีความสุขอยู่เหรอนั้นถ้าเกิดร่างกายมีความสุขฉันก็จะหลั่งสารความสุขเช่นกันตรงกันข้ามถ้าเราทำร่างกายให้อยู่ในสภาพทุกข์ก็จะทุกข์ไปเรื่อยๆแบบนั้นครับแต่มันมีที่มาที่น่าสนใจอีกเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราต้องมาคุยกันต่อนะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ มาคุยกันต่อภาษากายอ่านง่ายจริงหรือเปล่าคะหรือว่าบางคนอาจจะแบบว่านี่ฉันอุตส่าห์ใช้คำนี้เลยนะอ่อยขนาดนี้เธอยังอ่านไม่ออกอีกหรือ
แง่แง
เนี่ยคุณภูมันเป็นภาษาสากลหรือเปล่าเนี่ย
่
โอเคนั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึงตรงนี้สักนิดนึงก่อนนะฮะก่อนที่เราจะมาพูดเรื่องการปรับภาษากายของตัวเองนะครับการอ่านภาษากายเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วผู้หญิงจะทำเก่งกว่าผู้ชายนะครับถามว่าทำไมเนื่องจากผู้หญิงเนี่ยนะฮะสมองของผู้หญิงโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่กับสังคมโซเชียลมากกว่า
ค่ะ
ผู้ชายเนี่ยจะอยู่กับสิ่งของของเล่นนะฮะสิ่งประดิษฐ์นึกภาพนะครับ แต่ก่อนเนี่ยผู้หญิงเนี่ยจะ เวลาผู้หญิงเด็กๆเนี่ยนะครับจะเล่นปาร์ตี้น้ำชานะครับนี่คือสมัยแบบเด็กนู่นเลยนะฮะถ้าสมัยนี้ก็นั่งยังตั้งวงคุยตั้งวงเมาอยู่แล้วผู้หญิงเนี่ยจะมีการ อ่านภาษากายของเพื่อนๆนะครับหรือคนที่คุยด้วยเนี่ยมากกว่าผู้ชายนะครับผู้ชายจะอย่างที่บอกอยู่กับสิ่งประดิษฐ์สิ่งของของเล่นเอาหุ่นยนต์ตีกันเอาหุ่นกันดั้มเตะตีหัวกันนั่งเล่นเกมอะไรเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นผู้ชายจะเก่งเรื่องการคำนวณนะครับ
อืม ค่ะ
mechanics สิ่งของการซ่อมแซมอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับแต่แน่นอนว่าเราจะไปแบ่งแบบนั้นซะทีเดียวก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่เคยคุยกับคุณเป้นานมาแล้วว่าผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะดูแค่นั้นไม่ได้เราต้องดูว่าคนคนนั้นมีสมองแบบผู้ชายหรือสมองแบบผู้หญิงเพราะฉะนั้นจริงๆอยากจะบอกว่าอันดับแรกเนี่ยส่วนใหญ่คนที่มีสมองแบบผู้หญิงเนี่ยจะอ่านเก่งกว่าถามว่าผู้หญิงบางครั้งทำไมอาจจะสื่อสารให้ผู้ชายทราบด้วยภาษากายที่มากแล้วแต่เขายังไม่ตอบรับเนื่องจากต้องเข้าใจว่าคนที่เป็นผู้ชายส่วนใหญ่หรือมีสมองแบบผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยไม่เก่งเท่าไหร่ในการอ่านภาษากายเนื่องจากเขาอยู่ในสังคมน้อยกว่าผู้หญิงนะครับอันนี้ต้องเข้าใจก่อนแต่ถ้าคุณให้เขาไปซ่อมไอ้เครื่องปั๊มน้ำที่เจ๊งเนี่ยเขาก็จะทำได้ส่วนใหญ่ดีกว่าคุณ
อืม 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 ค่ะ
นะ <laughs> ครับเพราะฉะนั้นเราเก่งกันคนละอย่างอันนี้อย่างแรกที่อยากให้รู้อย่างที่สองนะครับก็คือว่าฝึกกันได้นะครับทุกอย่างฝึกกันได้ถ้าเกิดเรา เรียนรู้ตรงนี้นะครับ ไปสัปดาห์นี้และสัปดาห์หน้าเราจะไม่ใช่แค่ใช้ภาษากายเก่งขึ้นแต่เราก็จะอ่านภาษากายของคนอื่นได้เก่งขึ้นเช่นเดียวกันนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะว่าการทำภาษากายของตัวเองนะครับเรายังอยู่กันที่การใช้นะฮะยังไม่ถึงไปการอ่านเลยนะฮะคิดว่าน่าจะไปสัปดาห์หน้าแทนนะครับการใช้ภาษากายอันดับต่อไปที่จะช่วยเราได้มากคือเรื่องของความมั่นใจนะครับ
ค่ะ อืม
หลายคนไม่ทราบว่าสมองเนี่ยก็จะถามร่างกายอยู่เสมอว่านอกจากเธอมีความสุขหรือเปล่าเธอโกรธอยู่หรือเปล่าเธอรู้สึกยังไงบ้าง สมองก็จะถามร่างกายเช่นกันว่าตอนนี้เธอมั่นใจอยู่หรือเปล่านี่
อืม
ถ้าเกิดร่างกายของเราเนี่ย สั่นนะครับหรือว่าตาตกนะครับหรือว่ามองต่ำหรือว่ามือห่อแล้วก็เอามือมาไปเขี่ยเขี่ยกางเกงหรือว่าเอามือกุมไว้ข้างหน้านะครับพูดง่ายๆว่าถ้าร่างกายของเราเป็นเหมือนกับคนที่ไม่มั่นใจนะครับไหล่ตกเนี่ยเราก็จะไม่มั่นใจนะครับเราก็จะรู้สึกไม่มั่นใจแต่ตรงนี้ผมใช้ก่อนที่จะขึ้นพูดทุกครั้งนะครับแล้วก็ให้คนรู้จักเนี่ยเอาไปใช้หลายคนก็พบว่าได้ผลเกือบจะตลอดนะครับคือว่าก่อนถ้าเราอยากมั่นใจ เราต้องทำตัวเองหรือร่างกายท่าทางให้เป็นเหมือนคนมั่นใจแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของลมหายใจนะครับลมหายใจเนี่ยก็อยู่ในร่างกายของเราเช่นกันมันก็เป็นหนึ่งในภาษากายนะฮะรู้ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ตื่นเต้นน้อยนะครับหรือว่าคนที่มีความมั่นใจมากเนี่ยจะสังเกตว่าเขาจะหายใจช้าลึกยาวนะครับเขาจะ
อืม ค่ะ
ในขณะตรงข้ามนะครับคนที่ตื่นเต้นมากแล้วก็คนที่กำลังประหม่ากังวลเครียดเนี่ยก็จะหายใจเร็วสั้นและถี่เพราะฉะนั้นนอกจากปรับร่างกายของเราให้อกผายไหล่ผึ่งหน้าตึงนงตั้งมองตรงแล้วเนี่ยเราก็ยังต้องหายใจให้ลึกและช้าพูดง่ายว่าทำทุกอย่างให้เหมือนคนที่มั่นใจแล้วแล้วเราก็จะมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นนะครับเราจะพูดได้ตะกุกตะกักน้อยลงเราจะมีความกล้ามากขึ้นเราจะลืมบทน้อยลงอันนี้ไม่ใช่แค่เวลาขึ้นไปเสนองานหรือว่าต้องไปพูดในที่สาธารณะแต่เวลาต้องเข้าไปคุยกับคนคนนึงนะครับหรือว่าต้องอาศัยความกล้าหาญในการเข้าไปผมไม่รู้แหละเข้าไป
อืม อืม
เจอลูกค้าที่อาจจะปฏิเสธเราหรือว่าเข้าไปเจอเจ้านายที่ดุนะครับ
อืม
ทำร่างกายเหมือนคนมั่นใจเลยแล้วเราก็จะมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นนะครับไม่ 100% ครับแต่ว่ามันจะเพิ่มขึ้นแน่นอนนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เอาล่ะโดยสรุปคืออะไรโดยสรุปคือเราอยากได้อารมณ์ไหนนะครับเราต้องทำร่างกายให้เป็นแบบอารมณ์นั้นนะครับเนื่องจากอย่างที่บอกนะครับสมองจะถามร่างกายตลอดว่าตอนนี้เธอรู้สึกยังไงอยู่แล้วเมื่อกี้ผมจะฝากไปด้วยนะฮะว่าเรื่องของพระนะฮะหลายคนสงสัยครับว่า
อืม
พระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยในเมื่อท่านนั่งอยู่เฉยๆส่วนใหญ่ไม่ได้ขยับไปไหนทำไมท่านถึงมีความสุขไหนบอกว่าถ้ามีความสุขต้องขยับไม่ใช่เหรอ
อืม
อันนั้นไม่จริงครับเพราะอย่าลืมว่าแม้แต่พระนะฮะหรือว่านักบวชเนี่ย คนเหล่านี้จริงๆแล้วเดินมากกว่าคนธรรมดาเยอะเลย
ค่ะ
ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าท่านต้องบิณฑบาตท่านต้องเดินจงกรมนะครับท่านต้องเดินท่านออกกำลังเยอะมากถ้าใครเคยไปอยู่วัดหรือวัดป่าเนี่ยจะเห็นว่าตื่นมาก็ออกกำลังแล้วตั้งแต่ตี 5นะครับก็คือว่ากวาดวัดนะครับแล้วก็เดินจงกรมเดินทั้งวันนะฮะ
อืม ใช่ ค่ะ
ในขณะที่คนธรรมดาเนี่ยนะฮะตื่นมาเสร็จก็นั่งแต่งตัวนะครับอาบน้ำเสร็จก็พอตอนนี้เสร็จก็ไปนั่งอยู่ในรถเพื่อจะนั่งไปทำงานหรือไม่ก็นั่งบน
อืม
BTS นั่งบนรถเมล์แล้วก็ไปนั่งต่อในที่ทำงานแล้วก็นั่งกินข้าวคือเราอยู่กับที่จริงๆแล้วเยอะกว่าคนที่ปฏิบัติธรรมเหล่านี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นทฤษฎีนี้เนี่ยใช้ได้จริงเกือบจะตลอดนะครับจำไว้ว่าคนเนี่ยถูกสร้างมาให้ขยับขยับแล้วเราจะมีความสุขนะครับแต่อย่าขยับมากเกินนะฮะบางครั้งก็ต้องนั่งนิ่งๆให้ใจมันสงบบ้างนะครับแต่คงเข้าใจประเด็นแล้วล่ะว่าอยากให้ตัวเองรู้สึกแบบไหนร่างกายเราต้องปรับให้รู้สึกให้เป็นแบบนั้นก่อนแล้วเราก็จะเป็นแล้วสมองก็จะทำตามนะครับ
อืม ค่ะ
สุดท้ายที่อยากฝากไว้เป็นงานวิจัยตลกๆ2อันนะครับอันแรกเนี่ยเขาเอาคนที่ฉีดโบท็อกซ์มา ทำวิจัยนะครับคือเขาเอาคนธรรมดากับคนที่ฉีดโบท็อกซ์มาเข้างานวิจัยแล้วก็เขาทำให้คนสองกลุ่มเนี่ยโกรธนะครับคือแบบแกล้งทุกอย่างเลยให้คนสองกลุ่มนี้โกรธ
อืม
ทีนี้ที่ตลกสุดๆเลยก็คือว่าไอ้คนกลุ่มที่ฉีดโบท็อกซ์เนี่ยครับคุณเป้เขาโกรธน้อยกว่าคนกลุ่มที่ไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์ถามว่าทำไมคุณเป้รู้ไหม
ค่ะ คือหน้ามันไม่ได้แสดงออกตามอารมณ์ใช่ไหม คือ
ถูกต้องแล้วครับ
มันถูกสตาร์ฟไว้กล้ามเนื้อขยับไม่ได้ก็เลยแบบ
ตลกมากใช่ครับ
อืม
กล้ามเนื้อเนี่ยถูกสตาร์ฟไว้เนื่องจากเวลาฉีดโบท็อกซ์เนี่ยมันจะขมวดคิ้วยากนะครับผมไม่เคยทำนะฮะแต่ว่าตามทฤษฎีและที่ผมอ่านมาในงานวิจัยเนี่ยเขาพบว่าคนที่ฉีดโบท็อกซ์มาเนี่ยขมวดคิ้วแล้วก็ทำหน้านิ้วคิ้วขมวดได้ยากกว่าแล้วก็ห่วงว่าตัวเองจะหน้าเหี่ยวกว่านะครับเพราะฉะนั้นจึงไม่ฉุนเฉียว
ค่ะ
มากเท่ากับคนอีกกลุ่มหนึ่งพอหน้ามันเหี่ยวหรือว่าหน้ามันย่นแล้วก็ทำขมวดคิ้วได้ไม่เท่าอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าสมองก็เลยหลั่งอะดรีนาลินแล้วก็คอร์ติซอลคือสารแห่งความเกิดของความ เกิดสารความเครียดและความโกรธเนี่ยนะฮะน้อยกว่าคนอีกกลุ่มหนึ่งด้วยนี่คือตลกมากนะครับแล้วคนที่คาบไอ้ดินสอไว้นะฮะ
อืม ค่ะ
ก่อนที่จะขึ้นเวทีเนี่ยทำเป็นเหมือนกับยิ้มอยู่นะฮะคาบดินสอไว้ยิ้มเนี่ยนะฮะก็จะมีความตื่นเต้นในการขึ้นเวทีเพื่อที่จะพูดและแสดงปาฐกถาเนี่ยน้อยกว่าคนกลุ่มที่ไม่ได้ยืนคาบดินสอนะครับนี่คือสิ่งที่น่าสนใจและน่าตกใจมากแต่ถ้าเรานำเอาไปใช้แล้วเนี่ยไม่ต้องยิ้มเหมือนคนบ้านะนั่นก็เหมือนมันยิ้มตลอดเวลานั่นก็มากไปเดี๋ยวโดนจับเข้าโรงพยาบาลบ้านะฮะแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราอยากจะมีความสุขอยากจะมั่นใจอยากจะหายโกรธเปลี่ยนร่างกายครับแล้วสมองจะเปลี่ยนตาม
ค่ะ อื ม <laughs> ค่ะ นะคะสำหรับคุณผู้ฟังเองที่อาจจะมีคำถามในเรื่องของภาษากายหรือว่าคุณเองอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้นะคะอยากจะมาเสริมอะไรเพิ่มเติมโทรมาได้เลยนะคะที่ 02 2451843 ค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะชื่อคุณอะไรคะ
คุณเอกครับผม
คุณเอกค่ะเชิญเลย
ครับผมก็เรื่องที่อยากจะแชร์ครับผมพอดีว่าเมื่อตอนมปลายครับผมอยู่ในวงประสานเสียงอะไรแบบนี้แล้วปรากฏว่าอย่างไงดีครับผมเวลาอาจารย์สอนแบบนี้ครับผมเขาก็จะสอนว่า เราอ่ะเหมือนแบบที่เราเสแสร้งออกมาอะไรแบบนี้ครับผมหรือไม่ก็แสดงออกออกมาอะไรแบบเนี้ยไม่ว่าเราจะไอ้นั่นเนี่ยเราก็เหมือนแบบเราจะต้องคิดเสมอว่าเราอยากเป็นสิ่งไหน
อืม ค่ะ
สมมติการแสดงแบบนี้ครับผมว่าประสานเสียงมันเป็นเพลงที่ต้องเศร้าหรือต้องสงบหรืออะไรแบบเนี้ยเราก็ควรจะเหมือนแบบต้องคิดไว้ก่อนว่าเราอาจจะต้องทำแบบนั้นแล้วร่างกายเราอ่ะก็จะเหมือนแบบยังไงครับผม
อืม ค่ะ อ่า
acting ออกมาตามที่เราคิดได้อย่างเป็นธรรมชาติมากที่สุดอะไรแบบนี้ครับผม
อืมคุณภูคะ
ครับคุณเอกครับสวัสดีครับ คุณเอกหายไปแล้วเหรอ
ได้ยินครับผม
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ๋อโอเคฮะคุณเอก
คุณเอกอาจจะ เงียบไปนิดนึงค่ะเอาเลยค่ะ
ดีนะฮะ ดีที่โอเคนะครับดีที่เรามาแชร์ให้เราฟังนะครับผมทวนอีกครั้งคือว่าอาจารย์เนี่ยเหมือนกับบอกว่าในการที่เราจะนำ inner นะครับของเราออกมาให้กับคนอื่นได้ดีที่สุดเนี่ยเราจะต้องปรับร่างกายให้เป็นแบบนั้นด้วยถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับผม
เดี๋ยวขอตัวอย่างสักนิดนะฮะคุณเอกอย่างเช่นว่าเราเวลาเราจะทำอะไรแล้วคุณเอกทำอะไรฮะถึงได้สามารถดึงอารมณ์ออกมาได้มากกว่าเดิมด้วยการใช้ภาษากายครับแชร์ให้เราฟังนิดนึง
มากกว่าได้ <coughs> มากกว่าการใช้ภาษากายเหรอครับผม
ใช่คือตัวอย่างว่าภาษากายเนี่ยช่วยให้คุณเอกเนี่ยดึงอารมณ์และการแสดงออกมาได้มากขึ้นได้ยังไงบ้างครับผม
คืออย่างนี้ครับผมคืออย่างที่คุณเคยพูดนะครับผมไม่แน่ใจว่าสัปดาห์ที่แล้วหรือเปล่าคือยิ่งเราซ้อมเยอะเท่าไหร่หรือว่ายิ่งเราเหมือนแบบได้ไปอยู่ในสถานการณ์นั้นมากเท่าไหร่เนี่ยมันก็ช่วยในด้านของ ในการทำสิ่งนั้นได้มากขึ้นนะครับผมร่างกายเราจะจดจำในสิ่งที่เราทำบ่อยๆจำไม่ได้แล้วว่าเขาบอกว่า20-30 ครั้งหรือ something เนี่ยแหละครับผม
อืมอืม
โอเคดีมากงั้นเดี๋ยวผมจะเสริมให้ในจุดนี้เลยนะฮะคุณเอกแล้วก็คุณผู้ฟังทุกคนนะครับการที่เราทำซ้ำนะครับในเรื่องภาษากายเราลืมบอกยืมย้ำไปอีกครั้งนะฮะว่าการอ่านภาษากายในสัปดาห์หน้านะฮะสัปดาห์นี้เราดูเรื่องการใช้ภาษากายก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ภาษากายไปเรื่อยๆเนี่ยถามว่าทำไมมันถึงทำให้เราเชี่ยวชาญแล้วก็ทำได้อย่างเป็นอัตโนมัติเพื่อสร้างอารมณ์ที่เราต้องการเนี่ยหรือว่าความรู้สึกที่เราต้องการให้เกิดขึ้นได้เร็วขึ้นเนื่องจากสมองของเราทางด้านหลังเลยนะฮะแล้วก็ท้ายๆเลยเนี่ยมันจะมีสมองอีกส่วนหนึ่งที่เรียกว่า cerebellum นะครับ cerebellum เนี่ยภาษาลาตินมาจากคำว่า little brain หรือว่าสมองน้อยๆนะครับพอดีอาจจะเห็นภาพยากนิดนึงไม่เป็นไรลองนึกภาพตามผมนะฮะว่าสมองมันมีก้อนใหญ่ๆแล้วมันก็มีสมองก้อนเล็กๆด้วยครับที่ attach หรือติดอยู่ระหว่างสมองของเรากับ spinal cord หรือกระดูกสันหลังไอ้เจ้า cerebellum เนี่ยหรือสมองน้อยๆเนี่ยน่าสนใจมากๆเพราะหลายคนไม่ทราบนะฮะจริงๆเกือบทุกคนนะรวมทั้งผมด้วยก็แทบจะไม่เคยทราบก่อนที่จะมาเรียนเนี่ยว่าสมองน้อยหรือ cerebellum เนี่ยมีเส้นประสาทอยู่ <coughs> ในสมองเนี่ยน้อยมากกว่าสมองจริงๆด้วยซ้ำนะครับทั้งที่ก้อนมันเล็กกว่าตั้งประมาณ 3-4 เท่านะฮะเราถามว่า cerebellum ใช้ทำอะไรทำไมมันถึงมีเส้นประสาทมากกว่าสมองใหญ่ของเราด้วยซ้ำ cerebellum เนี่ยนะฮะใช้ในการควบคุมร่างกายนะครับแบบที่คุณเอก แชร์เราฟังเมื่อกี้ cerebellum เนี่ยจะใช้บันทึกเขาเรียกว่า muscle memory หรือว่าความทรงจำของกล้ามเนื้ออย่างเช่นว่าเมื่อคุณเอกทำอะไรไปครั้งแรกอันนั้นน่ะมันจะยังต้องใช้สมองคิดอยู่ใช้ cortex ใช้จิตสำนึกในการคิดอยู่ว่าฉันจะต้องทำท่านี้เพื่อรู้สึกแบบนี้แล้วทำอย่างนี้เพื่อให้เป็นอย่างนี้นะฮะนึกภาพเหมือนเวลาเราขับรถครั้งแรกหรือขี่จักรยานครั้งแรกเป็นไงฮะแบบงึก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 นะฮะขับรถก็แบบงึกงึกงึกแบบโอ้โหจะไปชนไอ้กรวยอยู่แล้วนะฮะขี่จักรยานก็แบบไม่ได้เรื่องเลยนะฮะแต่ว่าพอทำไปสักพักแล้วเนี่ยความสามารถนั้นน่ะมันจะถูกถ่ายโอนไปที่สมองน้อยหรือ cerebellum แทนที่มีเส้นประสาทอยู่เยอะกว่าแล้วทำให้เราสามารถทำโดยที่ไม่ต้องไปคิดถึงมันได้นะครับจริงๆตัวนี้มีรายละเอียดที่น่าสนใจมากซึ่งยาวแต่ผมจะอธิบายให้ฟังสั้นๆว่าการเรียนรู้ของคนเราเนี่ยนะฮะมีอยู่4ระดับนะครับระดับสุดท้ายเนี่ยเขาเรียกว่า unconscious competent นะครับหรือภาษาไทยก็คือว่า เป็นโดยไม่ต้องรู้นะครับเป็นโดยไม่ต้องรู้หมายความว่ายังไงหมายความว่าเนี่ยครับเหมือนขับรถเหมือนกับ ขี่จักรยานคือเราเป็นอ่ะแต่ถามว่าเราต้องคิดไหมว่าโอเคได้เวลาเหยียบคันเร่งอีกนิดนึงแล้วมือไปตรงนี้แล้วกลับตรงนี้อีกหน่อยเพื่อให้รถเร็วขึ้นไม่ครับพอเราขับรถไปสักพักมันไปเองเราสามารถจะพูดโทรศัพท์ได้แต่ไม่ควรนะที่จริงไม่ควรพูดโทรศัพท์แต่เราสามารถทำได้นะครับเราสามารถจะคุยกับคนที่อยู่ในรถได้เราสามารถที่จะเถียงกับคนที่นั่งอยู่ข้างเราได้บางทีกินแฮมเบอร์เกอร์กินโค้กก็ยังได้นะครับโดยที่ขับรถไปด้วยหรือเนี่ยฟังเม็ด107ก็ฟังได้โดยที่ขับรถไปด้วยเนื่องจากมันถูกถ่ายโอนเข้าไปในสมองน้อยแล้ว
อืม ค่ะ
ถามว่าเรื่องนี้สำคัญยังไงสำคัญมากครับเพราะรู้ไหมครับว่าทุกอย่างในชีวิตไม่ใช่แค่ขับรถหรือขี่จักรยานมันจะถูกถ่ายโอนไปสมองส่วนน้อยไปสมองส่วนน้อยเกือบทั้งหมดถ้าเราทำมันบ่อยเหมือนที่คุณเอกบอกสมมุติว่าเราเป็นคนโกรธบ่อยนะครับแล้วสักพักครับมันก็จะโกรธแบบ <laughs> unconscious โกรธแบบไม่รู้ตัวเลยฮะคราวนี้มันก็จะแบบรืดไหลแล้วก็โกรธไปเองนะครับ
อืม
สมมุติว่าเราเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายบ่อยๆนะครับมันก็จะชินจนสมองมันไม่ได้ทำงานเองแล้วฮะมันจะถ่ายโอนไปให้สมองส่วนน้อยทำก็คือว่าพอเราเจออะไรอย่างเงี้ยเราก็มองโลกในแง่ร้ายทันทีเหมือนกับเรา ขับรถหรือขี่จักรยานโดยไม่ต้องคิดนะครับแต่ในทางตรงกันข้ามครับถ้าเรามีทัศนคติที่ดีเรามองโลกในแง่ดีเราเป็นคนที่ กล้าหาญอยู่ตลอดเวลาเราทำสักพักหนึ่งเนี่ยอย่างที่คุณเอกบอกเมื่อกี้ประมาณ 30-40 ครั้งแต่ตามทฤษฎีจิตวิทยาแล้วเนี่ยแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันนะครับแต่พูดง่ายๆว่าพอเราทำไปมากๆแล้วหรือว่าประมาณ21วันอย่างต่อเนื่องกันนะครับโดยเฉลี่ยมันจะเป็นความสามารถความกล้าหาญความการมองโลกในแง่ดีการมีความสุขที่กลายเป็นนิสัยนะครับมันเป็นหนังสือเรื่องหนึ่งด้วยซ้ำที่ชื่อหนังสือว่าสุขเป็นนิสัย
อืม
หมายความว่านิสัยเป็นสิ่งที่เราฝึกได้
ค่ะ
จนพอ muscle memory หรือกล้ามเนื้อหรือร่างกายของเรามันชินที่จะมีความสุขชินที่จะกล้าหาญแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถทำได้โดยอัตโนมัตินะครับและสุดท้ายที่อยากจะฝากไปคืออยากจะเชิญชวนคุณเอกนะครับแล้วก็คุณผู้ฟังทุกคนนะครับถ้าอยากจะเรียนรู้เรื่องนี้เพิ่มนะครับอย่างลงลึกลึกซึ้งนอกจากฟังสัปดาห์หน้าแล้วเนี่ยผมก็มีคอร์สวันที่3ตุลาด้วยนะคุณเอกถ้าเกิดอยากจะมาเนี่ยก็เชิญชวนมานะฮะเข้ามาดูรายละเอียดได้ใน Facebook ของผมนะครับจะพิมพ์เข้าไปใน Google ก็ได้ว่าขุนเขาสินธุเสนนะครับพิมพ์ชื่อผมไปแล้วก็เข้ามาใน Facebook ใกล้เต็มแล้วตอนนี้กำลังจะ300คนแล้วนะฮะฮอตฮิตมากก็เข้ามาแล้วผมมีสอนเรื่องภาษากายเต็มๆเลยประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ลงลึกละเอียดรับรองว่าเปลี่ยนชีวิตได้แน่นอนนะฮะ
ค่ะขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ